สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชมพระนางพญาพิมพ์เข่าตรง มือไม่ตกเข่า เนื้อโคกหินครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง มือไม่ตกเข่า มาดูภาพรวมกันครับ เพราะว่าภาพรวมของพระนางพญา อายุการสร้างมาประมาณ 400-500 ปี ก็จะมีความแกร่ง และดูแล้วแข็งคล้ายกับหินครับ ดูภาพรวมกันเลยนะครับ จะมีการยุบตัวของพระดูด้านหลังครับ จะมีการยุบตัวของพระ นี่ครับนี่ ตรงขอบนี่ครับเนี่ย ขอบข้าง ด้านหลัง จะนูนขึ้นมา มีการยุบตัวครับ ส่วนด้านหน้า ลำแขนขวาพระ นี่ครับ ด้านนี้ครับ จะกง และตรงนี้ตรงข้อมือนี่จะเห็นเป็นข้อมือชัดเจนเลย จะที่องค์ที่ติดๆแล้วก็จะเห็นชัดเจนมาก ส่วนชายจีวร ก่อนจะถึงรักแร้ตรงนี้ครับ ก็จะเหมือนกับจิบเป็นรอยขาด แล้วก็ก่อนที่จะโค้งตรงนี้ครับเนี่ย จะเป็นรอยหลุมลึก และสังคากับเส้นจีวร ตรงนี้จะก็เป็นหลุมลึก จะไม่ติดกัน แต่เส้นพระกันทางด้านซ้ายมือขององค์พระนี้ จะคมแหลมคม เป็นเส้นคมมากๆ ให้เพื่อนๆสังเกตดู ในภาพรวมของ องค์พระ ตามซอก ขององค์พระนี่ก็จะเป็นรอย สีขาวๆรอยคราบของกุ ยังมีหลายอย่างที่ จะสังเกตดู วันนี้ก็จะมาบอก ไม่ละเอียดเท่าไหร่ปลายที่มือขององค์พระปลายสุดเลยก็จะเป็น นี่ครับ ปลายสุด ก็จะเรียวแหลม ออกไปจะเหมือนหางแซงแซว แต่ต้องจำด้วยว่าตรงปลายมือสุดปลายแหลมแหลมนะใต้แหลมนั้นก็จะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง ที่เป็นตำหนิ และอีกอย่างหนึ่ง จะมีเส้นตรงนี้ครับเนี่ย ตรงฝ่าพระบาท แต่ตรงนี้ก็ไม่สำคัญเพราะว่าอาจจะสึกและลบได้ นี่ครับด้าน ล่างขององค์พระ ด้านล่างขององค์พระ จะหนา ใหญ่ องค์นี้รู้สึกว่าสมบูรณ์ มาก ซึ่ง ได้รับมาจาก กุโดยตรงที่พิษโลก ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว จะได้ ถ่ายทำใหม่ให้ละเอียดมากกว่านี้วันนี้ยังเตรียมตัวไม่ค่อยพร้อมขอบคุณครับสวัสดีครับ